สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบเพลย์ออฟ นัดที่สอง คืนวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอซีมิลานพบกับเฟเยนูร์ดในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที นัดแรกมิลานแพ้มาก่อน ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา สามนาฬิกาเบนฟิก้าพบโมนาโก นัดแรกเบนฟิก้าชนะมาก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ บาเยิร์นมิวนิกพบกับเซลติก นัดแรกบาเยิร์นชนะมาก่อน สอง ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่อตาลันตาจะเปิดบ้านรับการเยือนของคลับบรูซ นัดแรกอตาลันตาแพ้มาก่อน หนึ่ง ประตูต่อสอง คืนวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอร์ทมุนด์พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยนัดแรกดอร์ทมุนด์ชนะมาก่อน สาม ประตูต่อศูนย์ คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา สามนาฬิกา ได้แก่เรอัลมาดริดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นัดแรกมาดริดเอาชนะมาก่อน สาม ประตูต่อสอง พี เอส วี พบยูเวนตุส โดยนัดแรก พี เอส วี แพ้ หนึ่ง ประตูต่อสอง เปแอสเช พบกับแบรส ซึ่งนัดแรกค่ะ เปแอสเช ถล่มชนะมาก่อน สาม ประตูต่อศูนย์ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ